Angel Channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ๆของแก้มพีทค่ะ
มาอุดมาอุดของแก้มบุ๋มดีกว่าตอนนี้ไม่ซื้อของก็สีหรูแล้วเขาบอก
อ่า
แปลว่าอะไรเหรอ
ไทยช่วยไทยค่ะ
ฮะ
อ๋อ จริงๆของคุณภาพมากนะ จริงๆครับ แล้วก็
กินแบบไม่ให้เลอะลิปเลอะ
อาปากอาม
สั่งแล้วค่ะสามกับสี่สวย
จะบอ
เย
เลย
กว่า
้
จริงๆคือ
พี่เดียทำเองจริงปะเนี่ย
อร่อยมากเลยเหรออิ่มแล้วอ่ะอยากกินอ่ะ
เรารอ เรารอเปิดตัวลิฟต์มาเป็นอาทิตย์เลยนะ
นี่ของตัวเองใช่ไหมคะ
เพื่อจะมาเปิดตัวขายวันนี้วันแรกนะ จริงๆครับ
สั่งศูนย์เจ็ดแล้วค่ะเป็นคนเก๋
อุ้ย
เก๋สุด
เลิศนะ
ใช่คนที่ทาหกเจ็ดแปดคือคนชิค
เลิศนะ
ๆใช่ค่ะ
จริง
คือคนกล้าลองกล้าอะไรใหม่
ไหน เธอลองพิมพ์สิว่าเธอสั่งเบอร์อะไรมาเธอลองอวยตัวเองดิสั่งเบอร์หนึ่งแล้วค่ะเป็นคนหวานหวานอะไรอย่างเงี้
อ
ๆเออมามา
ยเธอลองพิมพ์ไปดิ
่าจัดไปค่ะ
ถ้าถ้าใครถูกใจเดี๋ยวคิวมีรางวัลให้ครับ
ใช่ค่ะเป็นไก่แดงที่พี่พีชกินแล้วนะคะเหลือแต่ไม้ประมูลเลยมี
ไม่มี อืม
ยังมีแบบว่าริมฝีปากพีชอยู่บนไม้
น่ากลัวมาก
อืม
สั่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก
ขนลุก กว่าจะไปถึงน่าจะเป็นไอ้นี่ละ
โอ้ย
ไอคิวชอบสีไหน
น่าจะเป็นลา
ถ้าเอาความจึ้งความว้าวศูนย์แปด
อืม
แต่ถ้าเอาแบบ
ไม่รู้ถ้าศูนย์เจ็ด
ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวัน
จะรอดไหม
ศูนย์สาม
จริง
ศูนย์สาม
จะจะบอกว่าวันเนี้ย
สีพี่พีชอะค่ะสีสี
อ่าอันนี้ศูนย์สามครับสียังไม่หลุดเลยนะ
เหมือนใครทาก็รอดอะสีเนี้ย
เขาบอกไม่กล้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เอาอีนี่
จะบอกว่าทุกคนครับก็
สู้เขา
วันนี้มาขายลิปเป็นหลักจริงๆนะ
เป็นรอย
ก็คือขายแต่ลิปเพราะเปิดตัวลิปวันนี้วันแรกเขาเตรียม prop เพิบมาเต็มไปหมดเลยกล้องก็เยอะมากวันนี้ครับ จริงๆเลย
สั่งศูนย์สามเขาบอกว่าฉันสั่งศูนย์สามเท่ากับเป็นคนสวย
พี่ผมนำสีสำหรับคนปากค้ำหน่อยค่ะ
เอ อ
ใครสั่งศูนย์สามเท่ากับรักพี่พีท
เออ
ว้าย
เพราะว่า
เพราะมันเป็นชมพูพีช
ใช่สีศูนย์สามคือชมพูพีชนะครับ
ปากค้ำสีไหนดีคะ
ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะ มันใช้ง่าย
เลิศ
แล้วถ้าทีมพี่แก้มบุ๋มต้องสั่งสีอะไร
นะครับ อันนี้คือทาสีเบอร์ศูนย์สามมานะ
พี่บุ๋มทาศูนย์แปดแล้วนางร้ายไทยแลนด์
อืม
สีนางร้ายก็ใช้กัน
ทีมพี่พีทกดสามค่ะทีมพี่บุ๋มกดแปดไปเลย
อืมฉันไม่แยกของแกด้วยนะคะ
ศูนย์แปดชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
ศูนย์แปดหรอคะรอสักครู่นะคะ
ทำไมไม่จำคะ
Your confidence ค่ะ
เห็นไหมล่ะความมั่นใจความมั่นหน้า
ความมั่น
you are confident
ค่ะอยู่แล้วค่ะ
ถ้าใครอยากเป็นแบบมั่นๆอย่างพี่บุ๋มก็ศูนย์แปดค่ะ you are confident
ไม่มีที่กินข้าวเลยอ่ะ
ก็ค่ะอุ้ย
อุ้ยข้าวกระเด็นออกมา
ไม่ดีเลย
พีทไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เก้าจุดเก้า จะมีโปรอีกไหมคะอาทีมงานตอบหน่อยค่ะ
วันนี้วันเดียวค่ะ
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวนะครับสำหรับลิฟต์เนาะ
วันนี้วันเดียวค่ะ ถูกต้องค่ะคูปองก็หมดคืนนี้นะคะ
พรุ่งนี้เริ่มต้นกันใหม่
คูปองก็หมดคืนนี้ พรุ่งนี้ขอใหม่ครับ
ค่ะ รู้จริง
เมื่อกี้คุณบุ๋มทาแปดกับเบอร์ไหนคะคุณเยาวรักษ์ถาม
ตอนไหนนั่งนะ
ตอนไหนนะคะ
ตอนไหนมั่งนะ
มีหลายตอนเลยค่ะ
หกเจ็ดแปดเลยค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าสีคู่ที่น้องเขาชอบนะที่ชมมาตั้งแต่ต้นคือสองกับเจ็ดครับ
พี่เห็นชอบไหม
ชอบค่ะ
แต่ในคลิปที่พี่แก้มบุ๋มลงเคาะศูนย์สี่กับศูนย์แปด
พี่หมูไม่ได้ทาไม่ได้ทาแปดกับสีไหนทาสองก็หกเมื่อกี้ที่
หลายใจมาก
สองกับ
สวยๆอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เจ็ด
ในคลิป
คลิปที่คลิปที่วันนั้นถ่ายคลิปไงนางเคาะสี่
ออกคลิป
อ๋อ
กับแปดสีส้มปะการัง
ใช่ เอาเงี้ยแปดสีจริงๆแปดสีสวยหมด
แต่แปดสีสวยหมดยกบล็อก
จริง
ใช่ค่ะ
ไปเถอะเจ๊
แต่
ใช่
เดี๋ยวบอกได้
คุ้ม
แต่จริงๆ
เลย
มาก
สีชมพูนะซื้อเบอร์สาม safe สุดครับหมายถึงว่า
จริง
ใช้ได้แน่ๆ
อ๋อจริง
ไม่อ่อนไปไม่เข้มไป ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับ
ที่หล่นละ
เอาไปให้แฟนใช้ได้พี่พีทาเลย
สามคู่กับอะไรก็ได้นะคะ ถ้าอยากซื้อสองแท่งอ่ะ
อันนี้
ใช่
คือกดสามไปก่อนเลย
จริง ศูนย์สาม
ใช่
หนึ่งแท่ง
อะคือที่สุด
จริง
ใช่
เดี๋ยวมา
คู่กับอะไรก็ได้
ศูนย์สาม
แล้ว
นี่ตัว
สามสี่หน้าสว่างมากลองดู
เบอร์สามมันสีประมาณนี้นะ
ถ้าถามสีชมพูละมุนละมุนแนะนำเบอร์ไหนดีคะหนึ่งกับสอง
มันไม่ได้ต่างจากปกติเท่าไหร่ครับ
สอง
เออ
สองสิคะสีลิ้นกระต่าย
จริง
มันก็จะประมาณนี้
นี่ไงพี่คิวปากซีดเข้าไปทาเร็ว
ก็คือมันไม่ได้
ดูหน้าสว่างเลยอะพี่
มันไม่ได้ดูแบบชมพูมากกว่ากว่าสีปากเท่าไหร่ครับ
พี่พีทาสี่ศูนย์แปดให้ดูหน่อยไม่เข้า
เอาล่ะ
เอออยากเห็นน่ะ
เอาล่ะ โย confident
เดี๋ยวก่อน
confident
ไปค่ะ
confident มา
เราเรามีเราขายเป็นบล็อกไปกี่บล็อกแล้ว
อ่า
อ่าถ้าเออ ออกกี่บล็อกแล้วเอายอดถ้ากี่บล็อกพี่พิจทา confidence ให้ดูใช่ไหม
ขอขอ
สามร้อย
ร้อย
จำนวนบล็อกให้
บล็อก
เอาเฉพาะตะกร้าแยกไหม
ชื่นใจหน่อย
แม่ไม่ซื้อนะขายที่หน้าเขาหมด
ต้องไปนับอันเก่าอีกนะ
เอาล่ะ เอาล่ะ
อายเขาเลยนะ
ขายที่หน้าสุดๆ
แต่ตอนเนี้ย
อาจจะได้ไม่ต้องทา
บล็อกอันเนี้ยเป็นร้อยแล้วนะ
เพราะว่ารวมตะกร้าเดียวไง
ตะกร้าใหม่หนึ่งร้อยแล้วนะ
ไม่ อันนี้เป็น
นี่ดูไหมพี่
ตะกร้าใหม่หนึ่งร้อยแล้ว
ใช่ไหม
ดูไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งแยก
มันฮอตแต่ไม่ได้ซื้อไง
เขาเพิ่งแยก
ต้องสั่งนะ
แต่น่าจะเยอะแล้วเพราะว่าแยกมาก็หลายชุดแล้วเนี่ย
กี่ชุด
สั่งบล็อกไปแล้วรอดู
อ๋อที่แยกมาอันบน แต่ว่าอันมันตอนแรกมันรวมอยู่ในตะกร้าเดียวกัน
อ๋อดูไม่ได้หรอ
ชมพูอมส้ม
โอเคอย่างนี้ง่ายกว่านั้น
อะไรนะ
อ่ะ
อะไรคะ
ถ้า ตอนเนี้ยที่เห็นอยู่เราเห็นยอดตอนนี้นะ ถ้ามีคนซื้อเพิ่มครบสิบบล็อก
อืม นั่น
เดี๋ยวจะทาเบอร์แปดให้ครับ
เอาล่ะ
กี่เซตนะ
อีกสิบบล็อกเท่านั้น
อีกสิบเซต
ตอนนี้เพิ่งไปยี่สิบเซตเองนะ
สิบเซตเท่านั้น
ใช่ ถ้ามีคนซื้อเพิ่มอีกสิบเซตครบเมื่อไหร่
อ่ะ
ทาศูนย์แปดให้ดู
เดี๋ยวทาศูนย์แปดให้ดู
ว้
เ
ครับ
าย
ออ
พี่พีท and confidence
พี่พีช you are confident
เจียมมากค่ะ
พี่พีทาศูนย์สี่ให้ดูหน่อยมันไม่เข้ากับผู้ชาย
แต่ว่า ใช่แต่ศูนย์สามผู้ชายใช้ได้คืออันนี้ครับ
ทาศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทามือให้ดูดีกว่านะ
คุณลูกค้าให้เกียรติการเป็นผู้บริหารหน่อยได้ไหม
ทุกคนชอบแกล้งเขาอะ
ทามาเป็นเดรสยังไงเนี่ย เป็น
นี่เบอร์สามนะ
พี่บุ๋มกินแซ่บมาก
อ่ะ
แต่ปากฉันยังอยู่เห็นปะ
เขาจะแอบถ่ายรูปมือเรา
เลิศ
เดี๋ยวนะ
เออแต่มือ มือพี่บุ๋มก็มีนะ
ทุกคนค่ะลิปอันนี้นะคะมีส่วนผสมของไฮยาและวิตามิน อี ด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เบอร์สามนะครับ อันนี้เบอร์สี่
มี jojoba oil ด้วยอ่ะ